เป็นยังไงช่างเขา หน้าโลงเมียเราจูบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เอาตามเรื่องไงต้องจูบแล้วจังหวะเนี้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ จูบหัวหน้าเนี่ยดีนะ
ทำไมอ่ะ
เขาสวยเนี่ย
ฝากจูบไปทีสักคน
ปากหวานจริงๆเลยนะ
หลังโรงแฟนใครเป็นยังไงช่างเขา หน้าโลงเมียเรา จูบเลย
อายเขาคนเยอะ
น้องอย่าได้แค่ คำเชย พี่ขอ จูบเลยลุกลำน้องเหมือนอาหาร จานเด็ด ที่ปรุงพิเศษ จานเดียว
มันน่า จะหยิกจริงๆเชียว
อีกทำไมอ่ะ
มาขอเคี้ยวตอนค่ำน้องเป็นกับข้าว ชาวบ้าน ที่อยาก ทานมาแตะ
เปรียบเป็นขนมครก พี่ก็ จะแค่เพราะพี
มานะน้อง่
ชอบแฟ ตอนค่ำ
จำเป็นต้องแค่ ขนมครกแล้วป้อน เธอร้อง สักคำ
จะแค่ขนมครกกันแล้วอ่ะ
เดือนน่ารักอ่ะ
เราอยากกินห่อหมกอ่ะ
รักรักรัก
อย่าให้รู้นะว่ามีสาวๆซ่อนที่ไหน
เจ้าสาว ระยา ไม่ยังหยุด
อยากกินห่อหมกอ่ะ
ผ่านมา ทางอดขยา ออกของสาว
ร้อนไหม
สงสาร
ชีวิตเดือน
ความรักรุนแรงรุมรัง
ไม่มีใครอีกแล้ว ถ้าสุริยาห้ามทิ้งเดือนนะรู้หรือเปล่า
ฉันสุริยา
ไม่ทิ้ง
สัญญานะ
เป็นพระหลานหลวงของพระเจ้าอาสวดี นรบดี และฉันแอบรักขุนพลสุริยาไม่รู้ว่าเขาจะอยู่หรือเปล่า
อยากกิน
แอบเข้าไปหาเขาดีกว่า
ขนมจากอ่ะขนมจาก
สุริยา
ไม่ต้องอ้อนมากก็ได้อายคนอื่น
เออไม่มีหรอกไม่เอา
ใครเนี่ย
ใคร
นี่ใครเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
ดูพี่ท่านสุริยา เจ้าสร้อยระย ยืนฟัง ไปไหน
รับรางวัล
เดี๋ยว ตัวเองไม่ห่วงเขาเลยเหรอ
มึงเดินไปไม่ห่วงใครเลยอ่ะ
เดี๋ยวรับรางวัลก่อน
กี่พร้อมกันเนี่ย
ขอบคุณนะครับ
นี่เดือนมาด้วย
ด้านหน้าเวทีด้วยนะครับขอบคุณ
นี่อะไรเนี่ยใครเนี่ยฮะ
อะไร
เอาเนสสีไอ้น้องเนสครับรางวัลด้านนี้เลยครับ
ใคร
แฟนกัน
ขอบคุณรางวัลออนไลน์นะคะ
ไม่มีใครเห็นเราเลยเหรอ
ครับ
มีแต่เขาไม่ให้
เอาเหรอ
ครับ
เขามีพาดมันน่าดูเลย
เอาน้องเนส
ตายแล้ว
ด้านนี้ครับขอบคุณครับ
ขอครับ เดี๋ยวมานะ
แฟนคลับบ้านบัวหลวงด้วย
วันนี้
เดินกันไวๆผมไม่ได้รางวัล
ขอบคุณครับ
อยากตรงนั้นตรงนี้อะไร
นี่
ไม่ยากอะไรก็ขอเจ้าภาพเขาสิ
ใครไม่รู้ฮะ
ขอบคุณแฟนบ้านบัวหลวงด้วยครับ
ขอรางวัลเจ้าภาพเดี๋ยวเขาก็ให้เองแหละ
ถูกชะตาแต่เขาให้เขาเอง
เดือนไม่ใช่
อะไรกันเนี่ย
เดี๋ยว
ดูพี่ทานสุริยา
ใครเนี่ย
องค์หญิง
เจ้าสอยระยา ยืนฟัง
เดี๋ยวอย่าดึง
ฉันเห็นจะจะ จังจัง
ตายแล้ว
ทำไมมานั่ง รอทำอาหารในวังเขามีคานล้วนแต่อาหารเลิศรส
ไอ้เต๋าช่วยกูก่อน
พูดจาอะไรเนี่ย
แต่สุริยา ของเยอะไม่โปรด มาหลงเอารสต่ำๆ
จะมากเกินไปแล้วเนี่ย
ควรกินกุ้งอบ ห่อดินไม่ควรมากินส้มตำ
ตายแล้ว
อะไรกันเนี่ย
องค์หญิง
เอาอีนั่นมาไว้ที่นี่แล้วเอาอีนี่ไปไว้ที่ไหนอ่ะ
นี่ ตรงนี้ไว้ตรงนี้
มึงนี่มัวแต่ห่วงวิ่งไปทำอะไรมา
มึงนี่ไวจังเลยนะไอ้เรื่องพวกเนี้ย
สุริยา
ก็เข้าไปกินเป๊ปซี่
ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นใครเนี่ย
วิ่งช่วยนะ
ฟังนะเดือนผู้หญิงคนนี้คือพระหลานหลวงไม่เกี่ยวอะไรกับพี่ทั้งนั้น
พระหลวง
สุสิจะสร้างอะไรกัน
ชอบทำ
ฮะ
องค์หญิง
สุริยาบอกกับเรามาเดี๋ยวนี้นี่มันเกิดอะไรขึ้น
นี่มันบ้านกระหม่อมองค์หญิงเข้ามาเนี่ยมันเข้ามาได้ยังไงแล้วองค์หญิงอยากรู้มากเลยเหรอว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครน่ะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นใครอะคนใช้ใช่ไหมล่ะ
เขามีชื่อว่าเดือนเป็นเมียกระหม่อมสุริยาเอง
ก็แค่เมีย
ไอ้นี่ไม้นี่ อ่ะไม้ตีปะ
จำหน้าอะไรขนาดน่ากลัว
ไม่กล้าตี ทำไม
ทำไมอะ
สวย นี่
อ่ะ
ไม่ได้ไม่ต้องเหนื่อยมึง
สุริยา
เมียกันเหรอ
ใช่แล้วเมียกระหม่อมเองพระเจ้าค่ะ
สุริยาทำไมจะทำแบบนี้เขาลืมไปแล้วเหรอ ว่าพระเจ้าอานรบดีสั่งไว้ว่ายังไงทหารทุกคนนะห้ามมีเมีย แต่นี่แอบซุกเมียไว้ที่บ้านเนี่ยมันหมายความว่ายังไง
องค์หญิงกระหม่อมไม่ได้ซุกอะไรทั้งนั้นแหละองค์หญิงมาทางไหนก็กลับไปเลยอย่าหาว่ากระหม่อมเสียมารยาท
เธอกล้าลองดีใช่ไหมก็ได้ฉันจะนำความเรื่องนี้ไปทูลต่อพระเจ้าอาและเธอกับฉันก็จะได้เห็นดีกัน
สุริยา
เป็นเรื่องนี้
เรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ดาวแล้วไง
พี่จ๋า เดือนทำให้พี่ต้องเดือดร้อนหรือเปล่าพี่สุริยา
ไม่เป็นไรเดือนความจริงมันหนีจริงไม่ได้ ไม่ว่าพระองค์ท่านจะโกรธหรือว่าจะเอาผิดพี่พี่ให้สัญญาพี่อยู่เคียงข้างเดือนไม่หนีเดือนไปไหนเลย
เดือนก็พร้อม
ไปด้วยกัน
ที่จะยอมตายเคียงข้างพี่นะจ๊ะ
ไปกับพี่
ไปเถอะจ้ะเดือนเชื่อว่าพระองค์ต้องเห็นใจในความรักของเรานะจ๊ะ
ไม่เป็นไรเดือนไปกับพี่นะ
พี่ แล้วหนูไม่เคยเข้าเมือง